พฤติกรรมที่บ่งบอกว่าเขากำลังตีตัวออกห่างจากคุณ เคยเป็นไหมคะ ที่อยู่ๆแฟนของคุณก็เฉยชา ดูไม่แฮปปี้เมื่ออยู่กับคุณเหมือนเมื่อก่อน หรือมันจะเป็นสัญญาณว่าเขากำลังเริ่มตีตัวออกห่างคุณ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ถึงตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของคุณแล้วล่ะค่ะ ที่จะต้องสังเกตตัวเองจากพฤติกรรมของเขาต่อไปนี้ก่อนที่จะสายเกินแก้ PRvariety Content ดีๆสำหรับผู้หญิง ชี้ให้สาวๆ ได้เห็นพฤติกรรมของตัวเอง และพฤติกรรมของแฟนว่าอะไรทำให้เขาตีตัวออกห่างจากคุณ หนึ่ง เขาดูไม่กระตือรือร้นในการใช้เวลาร่วมกับคุณแบบสองต่อสอง ไม่ว่าพวกคุณจะไปเที่ยวที่ไหนก็ตามนะคะ ถ้าหากว่าเขาไม่สามารถใช้เวลาอยู่กับคุณได้นานๆ และดูเหมือนว่าเขาอยากจะออกไปจากสถานที่ตรงนั้นซะเหลือเกิน มีทีท่าว่าจะปฏิเสธอยู่เสมอ เมื่อคุณชวนเขาไปเที่ยวที่ไหนก็ตาม การแสดงออกเช่นนี้ อาจหมายความว่าเขารู้สึกอึดอัดที่จะต้องใช้เวลาร่วมกับคุณ เพราะคุณอาจจะทำบางสิ่งบางอย่าง ให้เขารู้สึกว่าไม่อยากอยู่ใกล้ หรือเป็นการผลักไสให้เขาออกห่างจากคุณ สอง เขาไม่รับฟังสิ่งที่คุณต้องการจะพูด หากไม่ได้หมายความว่าเป็นเรื่องที่เขาไม่รู้สึกสนใจเป็นพิเศษ ก็อาจจะสื่อให้เห็นค่ะว่าเขารู้สึกเบื่อในเวลาที่คุณกำลังพูดถึงเรื่องเดิมๆซ้ำไปซ้ำมา และถ้าหากว่าคุณยังคงไม่หยุดพูดถึงเรื่องนี้ การกระทำของคุณจะไม่ได้ทำให้เขาหายไปเท่านั้นนะคะ แต่มันอาจจะทำให้คนฟังคนอื่นๆหายไปด้วย อีกทั้งอยากจะบอกให้คุณรู้เอาไว้ด้วยค่ะว่า ที่เขาทำแบบนี้ก็เพราะต้องการเวลาส่วนตัว หรือไม่อยากอยู่ใกล้คุณในบางครั้งเท่านั้นเอง สาม เขาเริ่มบ่นถึงพฤติกรรมของคุณกับคนรอบข้าง ไม่ว่าจะอยู่ต่อหน้าหรือว่าลับหลัง เขาก็ทำแบบนี้ตลอด และพฤติกรรมที่เขาบ่นถึงส่วนใหญ่ หรือพูดว่าคุณทำให้เขาเสียความรู้สึกยังไงบ้างนั้น คุณก็ควรรู้เอาไว้ด้วยนะคะว่ามันเป็นพฤติกรรมที่ทำให้เขาไม่พอใจ และเป็นการผลักไสให้เขาตีตัวออกห่างจากคุณ ส่วนสาเหตุที่เขาไม่พูดกับคุณตรงๆ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่สบายใจที่จะพูดทุกอย่างกับคุณนั่นเองค่ะ สี่ เขาใช้เวลากับเพื่อนมากขึ้น และเริ่มมองหาผู้หญิงคนอื่น บางครั้งอาจจะหมายถึงการขาดการสื่อสารที่ดีระหว่างคุณกับคนรัก ก็เลยทำให้เขาหันไปใช้เวลากับเพื่อนซะส่วนใหญ่ และเริ่มจีบผู้หญิงคนอื่นบ้างเป็นครั้งคราว เพื่อทำให้คุณรู้สึกหึงหวง และหันกลับมาสนใจเขาเหมือนเดิม แต่ในขณะเดียวกันหากไม่ได้เป็นอย่างนี้ พฤติกรรมดังกล่าวของเขาอาจหมายความว่าเขาพร้อมจะเดินไปจากชีวิตคุณแล้ว ถ้าเขาไม่ยอมบอกว่าอะไรในตัวคุณทำให้เขารู้สึกเบื่อ และคุณก็รู้อยู่แก่ใจว่าที่เขาจากไปมันเป็นเพราะคุณไปทำพฤติกรรมแย่ๆใส่เขา จนทำให้เขาทนไม่ไหว ก็ถึงเวลาแล้วล่ะค่ะ ที่ควรจะหันหน้ามาพูดคุยกัน และคุณก็ควรจะฟังสิ่งที่เขาพูดให้มากขึ้นด้วยนะคะ เพื่อความรักของคุณและเขาจะเดินต่อไปได้ ติดตาม PRvariety Content ดีๆสำหรับผู้หญิงได้ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง PRvariety ด้วยนะคะ